คุณราศีกรกฎครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านแม่ลักษมีนะครับพระแม่ลักษมีผู้มีบุญญาบารมีมีความเมตตาล้นเหลือเนี่ยนะครับขอท่านแม่ช่วยเปิดดวงชะตาคุณราศีกรกฎนี่นะครับให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งและก็ชัดเจนมากๆนะครับ คุณราศีกรกฎครับก่อนจะไปดูดวงชะตาคุณในเดือนพฤษภาคม 2567เนี่ยนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานผมสักนิดนะครับนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อได้ตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับโอเคคุณราศีกรกฎไปดูดวงชะตาคุณในเดือนพฤษภาคม 2567 กันเลยนะครับคุณราศีกรกฎ ผมคุยอย่างนี้นะ ถ้ามีเวลานะครับทำบุญไหว้พระสะเดาะเคราะห์หรือไปบวชชีบวชพระนะสักพรรษาหนึ่งก็ดีนะครับเพราะว่าเดือนพฤษภาคม 2567 เนี่ยดวงชะตามันติดติดขัดขัดไปหมดเลยนะครับทั้งเรื่องการงานการเงินความรักครอบครัวไอ้ความรักคนโสดนี่ก็ดูเหมือนจะดีนะครับแต่ดูแล้ว สุดท้ายมันไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นมีโอกาสนะครับผมแนะนำให้ทำบุญเลยนะครับพูดกันตรงๆเลยนะครับไม่มีกั๊กเลยทำบุญนะครับชีวิตจะได้ดีขึ้นนะครับงั้นไปดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะครับหน้าที่การงานเนี่ยนะครับมีไพ่3ถ้วยครับไพ่3ถ้วยในสำรับนี้นี่นะครับมันเหมือนกับว่า ถ้าคุณทำงานนะครับโดยเฉพาะทำงานประเภทมีหุ้นส่วนหรือมีผู้ร่วมงานหรือทำงานเป็นทีมเนี่ยนะครับเดือนนี้จะวุ่นวายมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับคุณก็อยากทำงานในแบบของคุณอยากจะเดินไปในทิศทางที่คุณอยากจะไปนะครับหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานคุณก็อยากจะเดินไปในทิศทางของเขานะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับบุคลิกของหุ้นส่วนคุณหรือเพื่อนร่วมงานคุณเนี่ยนะครับตรงข้ามกับคุณเลยนะครับใช้คำนี้นะดูแล้วมันประนีประนอมไม่ได้เลยปัญหาจุดกึ่งกลางที่จะอยู่ระหว่างแบบ ถ้าคุณจะเดินไปทางนี้เขาจะเดินไปทางนี้เนี่ยมันเดินตรงกลางได้ไหมอย่างเงี้ย ดูเดือนนี้เดือนพฤษภาคม 2567 เนี่ยมันจะหาประเภทเส้นกึ่งกลางไม่ได้เลยนะครับต่างคนก็ต่างไปแล้วดูท่าทางเนี่ยปวดหัวมากๆเลยนะครับในเรื่องหน้าที่การงานแล้วถามว่าหน้าที่การงานมันส่งผลอะไรกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับก็ต้องบอกนะครับโอ้โหพอการงานมันมีปัญหาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะถ้าคุณทำธุรกิจค้าขายเป็นหุ้นส่วนมาค้าขายเนี่ยคุณจะเห็นได้ชัดเลยนะครับเดือนนี้เนี่ยคุณจะมีปัญหาเรื่องเงินมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับความเห็นหุ้นส่วนไม่ตรงกันอะไรจะสั่งข้าวสั่งของก็ไม่เห็นเขาเรียกอะไรปัดแข้งปัดขากันไปอ่ะสุดท้ายมันก็ไม่มีของมาขายพอไม่มีของมาขายปุ๊บรายได้มันก็ไม่เข้าอะไรประมาณนี้นะครับดูแล้วมันวุ่นวายหมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับไอ้เรื่องเงินเงินทองทองเดี๋ยวมันจะส่งผลในเรื่องเงินเงินเขาเรียกอะไรเรื่องครอบครัวคุณด้วยนะครับเดี๋ยวตอนที่ผมพูดถึงความรักคนมีคู่เนี่ยจะพูดถึงประเด็นนี้อีกด้วยนะครับ อ่ะก่อนจะไปเรื่องความรักนะครับวันนี้ตัดจบเร็วเลยนะเพราะว่าดูแล้วมันไม่ค่อยดีอะไม่อยากซ้ำเติมคุณนะครับขอได้ประชาสัมพันธ์สักครั้งนะครับสำหรับท่านที่กำลังจะขายบ้านขายคอนโดขายที่ดินพยายามขายด้วยตัวเองก็แล้วนะครับใช้นายหน้ามาหลายคนก็ยังขายไม่ได้นะครับลองติดต่อนะครับให้ผมช่วยขายดูนะครับถ้าผมขายไม่ได้เนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่เอาตังค์คุณนะครับผมขายฟรีเลยนะครับหมายความว่าถ้าขายไม่ได้นะขายฟรีเลยแต่ถ้าขายได้ขอเก็บตังค์นะประมาณนั้นนะครับอ่ะไปดูความรักนะครับความรักคนมีคู่ก็ต้องบอกนะครับจะมีปัญหาใน3อย่างนะครับที่เห็นนี่นะครับ1นะครับเรื่องเงินเงินทองทองเพราะว่าอะไรนะครับอย่างที่บอกในเคสการงานคุณไม่ดีส่งผลกระทบต่อเงินเงินทองทองและพอเงินเงินทองทองจากการงานไม่ดีมันก็ส่งผลกระทบกับครอบครัว แล้วต้องบอกนะครับปวดหัวมากๆเลยเพราะว่าอะไรนะครับเดือนพฤษภาโรงเรียนเปิดนะครับใครมีลูกๆเนี่ยจะรู้ว่านะครับค่าใช้จ่ายลูกๆเนี่ยท่วมหัวเลยนะครับค่าเล่าเรียนค่าเรียนพิเศษค่าเรียนบัลเล่ค่าเรียนฟุตบอล ค่าเรียนอะไรอ่ะแล้วก็ค่าบำรุงโรงเรียนอีกนะครับตลอดจนเสื้อผ้าก็ไม่ได้มีชุดเดียวนะครับมีชุดนักเรียนมีชุดพละมีชุดลูกเสือมีสารพัดชุดเลยเดี๋ยวนี้เยอะไปหมดเลยนะครับก็ มีปัญหานะครับครอบครัวมีปัญหาทะเลาะกันแน่นะครับถ้าคุณไม่มีตังค์นะสองก็คือนะครับดูแล้วนะครับญาติโกโหติกาเนี่ยครับทั้งฝ่ายคุณฝ่าย น่าจะเป็นฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่ฝ่ายคุณดูท่าทางจะเป็นฝ่ายคุณแต่คุณจะได้รับผลกระทบนะแบบญาติคู่สมรสเข้ามาวุ่นวายกับคุณเนี่ยแล้วก็ทำให้คุณปวดหัวนะครับแล้ว3ก็คือนะครับบางดวงชะตาเนี่ยมีประเภทออกไปกิ๊กกักนอกบ้านด้วยนะครับให้ระวังให้ดีนะครับจะกิ๊กจะกักอะไรก็ระวังให้ดีจงระวังอย่าให้เขาจับได้นะครับเพราะจับได้เนี่ยโอ้โหปวดหัวเลยนะครับส่วนความรักคนโสดนะครับก็ดูเหมือนจะดีนะเหมือนจะเจอใครสักคนเข้ามาในชีวิตแล้วคุณก็ชอบเขามากด้วยเนี่ยแต่สำคัญเนี่ยนะครับคนคนนี้เนี่ย ผมไม่อยากให้คุณไปยุ่งใช้คำนี้ดีกว่านะถ้าคุณคิดว่าคุณโสดแล้วมันไม่ได้มีอะไรปัญหาอะไรนะครับคุณสบายตัวอยู่คุณก็โสดต่อไปนะครับเพราะว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้มาบางคนเป็นแม่ม่ายเป็นพ่อม่ายนะครับหรือเขามี บางคนเขาเข้ามาประเภทแบบมีปมเขาเคยมีปัญหาแฟนเขาแล้วเขาเลิกกับแฟนแล้วเขาก็ แค่จะไปอยู่กับคุณแค่พักใจอ่ะใช้คุณเป็นที่พักใจให้เขาสบายใจแล้วเขาก็เดินต่อไปดังนั้นเนี่ยผมว่านะถ้าคุณเจอประเภทนี้นะประเภทพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเจอใครที่เขามีปมแล้วต้องการคุณเป็นพักใจเนี่ยคุณจะไปยุ่งเลยดีกว่านะครับปล่อยผ่านไปนะครับไปแก้ปัญหาเรื่องการงานการเงินดีกว่าครับ คุณราศีสิงห์ครับในการทำนายดวงชะตาของคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านแม่ลักษมีนะครับพระแม่ลักษมีผู้มีบุญญาบารมีความเมตตาล้นเหลือนี่นะครับขอพระแม่นะครับช่วยเปิดดวงชะตาของคุณราศีสิงห์นะครับประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับคุณราศีสิงห์ครับก่อนจะไปดูดวงชะตาของคุณนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานผมสักนิดนะครับนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ โอเคคุณราศีสิงห์ไปดูดวงชะตาคุณในเดือนพฤษภาคม 2567 กันเลยนะครับเริ่มจากเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะครับหน้าที่การงานเนี่ยนะครับมี3ไม้เท้านะครับ3ไม้เท้าในสำรับนี้หมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าเวลาแห่งการเปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนธุรกิจใหม่หรือทำธุรกิจเพิ่มเติมเนี่ยมาถึงแล้วนะครับหลายท่านเนี่ยจดจดจ้องจ้องนะครับว่าเฮ้ยจังหวะดีหรือยังที่เราจะเริ่มหางานใหม่หรือเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆหรือจะทำอะไรที่เป็นรายได้เสริมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจังหวะนี้เหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับสามไม้เท้าขึ้นมาแล้วนะครับยังมี1ถ้วยขึ้นมาประกบด้วยนะครับหมายความว่านะครับคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานใหม่ธุรกิจใหม่หรือรายได้เสริมที่คุณอยากได้เนี่ยดีนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับมันจะส่งผลเรื่องเงินด้วยอ่ะแต่ก่อนจะไปเรื่องเงินเดี๋ยวคุยเรื่องนี้ก่อนนะครับเพียงแต่ว่ามันมากับ1 option นะครับมันอาจจะต้องว่าเฮ้ยคุณอาจจะมี1ก็คือคุณอาจจะมีดวงเดินทางนะดูแล้วมันมีดวงเดินทางอ่ะไม่ใช่อาจจะมีดวงเดินทางนะครับไม่ว่าจะทำงานที่ใหม่ที่เก่าหรือทุกเสียอยู่ที่เก่าอ่ะคุณก็มีดวงเดินทางนะครับและไอ้ที่ทำงานใหม่เนี่ยมันอาจจะต้องทำให้คุณต้องเปลี่ยนที่พักก็ได้นะเป็นไปได้ที่ทำงานใหม่มันอาจจะไกลกว่าที่อยู่ปัจจุบันนะครับมันอาจจะต้องเปลี่ยนที่พักก็ต้องไปเช่าบ้านไป ซื้อบ้านหรือไปเช่าหออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นใกล้ที่ทำงานเนี่ยนะครับแล้วมันจะมีปัญหากับครอบครัวนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวจะมีปัญหาไงเดี๋ยวก็ลองไปเดี๋ยวไปคุยกันตอนที่ช่วงความรักคนมีคู่เนี่ยนะครับ มาคุยกันนะครับส่วนเงินเงินทองทองก็ต้องบอกนะครับเงินเงินทองทองสำหรับการงานใหม่นะพูดคำนี้นะไอการงานที่เดิมก็เหมือนเดิมอ่ะมันก็ถ้ามันยังไงก็เรื่อยๆไปแต่ถ้าที่ งานใหม่ ธุรกิจใหม่หรือรายได้เสริมเนี่ยจะนำมาซึ่งเงินซึ่งทองเนี่ยดีมากๆเลยนะเพราะ มีพระราชินีถือเหรียญด้วยอ่ะ แสดงว่ามันจะสามารถ make money ให้คุณเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับดูแล้ว ก็แนะนำว่าถ้าคุณกำลังชั่งใจอยู่นะระหว่างที่ทำงานใหม่ที่ทำงานเก่านะครับผมก็แนะนำว่าลองพิจารณาไอ้เรื่องย้ายงานบ้างก็ดีหรือทำธุรกิจใหม่ก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าทำธุรกิจ ปัจจุบันอยู่แล้วมันไม่ดีนะมันดูว่าเรื่อยๆมาเรียงๆเลยนะครับไปเริ่มต้นนี้ใหม่ดีกว่าเพราะว่าดวงชะตาคุณนะครับกับธุรกิจใหม่หน้าที่การงานใหม่เนี่ยเป็นพระราชินีถือเหรียญเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูความรักนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักคนมีคู่ความรักคนโสดเดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าขอเบรกตรงนี้นิดนึงนะครับประชาสัมพันธ์งานผมอีกครั้งนะครับถ้าสมมติว่าท่านพยายามจะขายบ้านขายคอนโดขายที่ดินพยายามด้วยตัวเองก็แล้วนะครับเปลี่ยนนายหน้ามาหลายคนแล้วนะครับก็ยังขายไม่ได้สักทีนะครับขออนุญาตนะครับเสนอตัวเป็นนายหน้าครับ มาช่วยท่านขายนะครับถ้าท่านไม่ต้องห่วงนะครับถ้าผมไม่สามารถช่วยท่านขายได้ผมไม่เอาตังค์เลยนะครับอ่ะเห็นไหมแฟร์ไหมถ้าขายไม่ได้ไม่เอาตังค์นะแต่ถ้าขายได้เอาตังค์นะอ่ะโอเคนะครับอ่ะไปดูเรื่องความรักความรักคนมี คู่กันก่อนนะครับอย่างที่บอกนะถ้าคุณเปลี่ยนงานใหม่เนี่ยนะครับสิ่งที่จะตามมาคือคุณอาจจะต้องแยกครอบครัวหมายความว่าคุณอาจจะต้องไปเช่าบ้านที่มันใกล้ที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะห่างเหินนะครับนี่คือปัญหาแรกนะปัญหาที่2คือมันห่างเหินนะครับอาจจะได้กลิ่นอะไรใหม่ๆใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะคุณผู้ชายอาจจะได้กลิ่นอะไรใหม่ๆอยากจะลองกลิ่นอะไรใหม่ๆนะครับดูแล้วไอออกจากที่เก่าดูมันปลาร้าข้าวปีแล้วไปสูตรอะไรใหม่ๆให้ระวังให้ดีนะครับเพราะเขาจับได้นะครับเขาเอาตายเลยนะครับคนที่บ้านจับได้เอาตายเลยนะครับแล้วต้องบอกนะครับคู่ครองคู่สมรสที่คอยอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาเป็นห่วงคุณมากๆนะครับดังนั้นคุณอย่าไปทำพฤติกรรมอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยโอ้โหปวดหัวเลยนะครับส่วนความรักคนโสดดูเหมือนจะดีมากๆเลยนะครับเพราะไพ่มันขึ้นนะครับมีไพ่นี่นะครับมีไพ่ The Lover ด้วย Lover ในสำรับนี้ดีนะดีเหมือนกับไปเจอใครสักคนต้องตาต้องใจผูกข้อไม้ข้อมือกันได้เลยนะครับแต่ว่านะครับมันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ Wheel of Fortune ขึ้นมานะครับ Wheel of Fortune ขึ้นมาเป็นแบบ กงล้อมันหมุนเนี่ยแล้วสุดท้ายมันไปหมุนที่ไหนนะครับเป็นไอ อัศวินถือเหรียญนะครับแล้วอัศวินถือเหรียญในสำรับเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับดูหมายความว่าไม่ได้กำลัง make money นะครับแต่ดูเหมือนกับแบบ ไอ้เงินเงินทองทองมันกำลังหมดไปนะครับดังนั้นให้ระวังให้ดีนะครับไอ้ความรักคนโสดครั้งนี้ในเดือนนี้เนี่ยดูเหมือนจะดีนะครับเหมือนจะรักใคร่ปองดองกันจริงๆนะ ดังนั้นศึกษาดูใจกันสักนิดนึงก่อนนะครับไม่ใช่ ดูเหมือนเขารักจริงนะครับแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้รักที่ตัวคุณเขาไม่ได้รักหน้าตาคุณนะครับเขารักตังในกระเป๋าคุณเนี่ยนะครับคบกันไปนะครับความรักก็ไม่ได้เพิ่มพูนนะครับแต่ไอสิ่งที่จะลดน้อยถอยลงก็คืออะไรนะครับเงินในกระเป๋าตังค์เนี่ยแหละครับ คุณราศีกันย์ครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านแม่ลักษมีนะครับพระแม่ลักษมีผู้มีบุญญาบารมีความเมตตาล้นเหลือเนี่ยนะครับขอพระแม่นะครับช่วยเปิดดวงชะตาคุณราศีกันย์นะครับประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับคุณราศีกันย์จะไปดูดวงชะตาคุณนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานผมสักนิดนะครับเพราะนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อได้ตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ โอเคคุณราศีกันย์ไปดูดวงชะตาคุณในเดือนพฤษภาคม 2567 กันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับอยากจะเตือนคุณราศีกันย์นะครับโดยเฉพาะคุณผู้ชายเนี่ยนะครับ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ให้ดีเลยนะครับดูเหมือนนะครับเดือนนี้จะเจ้าอารมณ์นะครับไม่ค่อยได้ใช้เหตุผลเท่าไหร่มีปัญหาอะไรตัดสินด้วยอารมณ์นะครับแล้วต้องบอกนะครับปัญหาเรื่องอารมณ์เนี่ยมันจะเข้าไปส่งผลกระทบมากๆสำหรับความรักคนมีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับคนโสดนี่นะครับก็จะได้รับผลกระทบแรงๆเต็มๆเลยนะครับจากเรื่องอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงและหนักไปทางความรุนแรงของคุณเนี่ยนะครับดังนั้นนะครับไม่ว่าจะทำอะไรใจเย็นๆนะครับอ่ะโอเคไปดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะครับหน้าที่การงานเนี่ย มันเหมือนนะครับ ถ้าดูพื้นๆเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นจังหวะแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องหน้าที่การงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำจะเปลี่ยนงานประจำหรือเปลี่ยนธุรกิจใหม่หรือหารายได้เสริมเนี่ยนะครับแต่พอไปดูรายละเอียดลึกๆแล้วเนี่ยนะครับแนะว่าอย่านะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงเลยนะครับดวงชะตาคุณราศีกันในเดือนพฤษภาคม 2567 นะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าที่การงานเลยนะครับอยู่เฉยๆดีกว่านะครับมันเหมือนจังหวะนะครับถ้าดูจากหน้าไพ่แบบพื้นๆเนี่ยจะหมอดูบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้ดีเปลี่ยนงานแต่ว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมดูลึกๆแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหจังหวะไม่ดีเลยนะครับดังนั้นนะครับถ้าคุณนั่งทำงานอยู่เป็นพนักงานประจำอาจจะมีคนนะครับเข้ามาเสนอตำแหน่งใหม่ให้คุณนะครับแล้วก็บอกแบบโก้หรูเลยนะครับว่าตำแหน่งงานมันสูงขนาดนั้นเงินมันได้ขนาดนั้นแต่จริงๆแล้วนะครับไปมาอยู่ที่เก่าเนี่ยได้ขนาดนี้ไปที่ใหม่อาจจะตกต่ำมานะครับแล้วพอย้ายไปแล้วเนี่ยนะครับลาออกจากที่เก่าไปแล้วเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะครับคิดให้ดีเลย นะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่แนะนำนะ ถ้าคุณกำลังชั่งใจระหว่างเปลี่ยนที่ใหม่กับ ที่เก่าเนี่ยนะครับผมว่าถ้าที่เก่าไม่ได้เลวร้ายเลยนะครับอยู่ที่เก่าดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องเงินทองนะครับให้ระวังอยู่3เรื่องเลยนะครับเรื่องแรกก็คือนะครับให้ระวังนะครับอาจจะมีคนนะครับมาชวนคุณไปลงทุนในธุรกิจสีเทาๆเนี่ยนะครับแนะนำว่าอย่านะครับอย่าได้ไปยุ่งเด็ดขาดเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเนาะเดือนนี้คุณจะตัดสินใจด้วยอารมณ์เป็นหลักเลยนะครับดังนั้นเขาอาจจะใช้ เขาอะไรคำพูดหวานๆว่าโอโลมปฏิโลมคุณนะครับแล้วคุณก็อาจจะหลงไปกับเขาให้ระวังในนี้ให้ระวังให้ดีเลยนะครับให้ระวังให้ดีเพราะว่าเงินทองมันไปแล้วออกจากกระเป๋าไปแล้วเนี่ยยากจะกลับมานะครับสองก็คือนะครับ อาจจะมีใครจะซื้อบ้านใหม่ซื้อรถยนต์ใหม่แล้วให้คุณไปเป็นแบบคนค้ำอ่ะอย่ายุ่งเด็ดขาดเลยนะครับไม่ใช่บ้านคุณไม่ใช่รถคุณอย่าไปยุ่งกับเขานะครับสามคือนะครับเรื่องยืมเงินยืมทองเนี่ยนะครับเดือนนี้พฤษภาคมจะมีคนมายืมเงินคุณหลายคนเพราะว่าอะไรโรงเรียนเปิดนะครับใครๆก็เดือดร้อนหาค่าเราเรียนหาค่าเทอมให้ลูกนะครับดังนั้นนะครับอย่าไปยุ่งนะครับพอไปแล้วเงินออกจากกระเป๋านะครับจำไว้นะครับเงินออกจากกระเป๋าแล้วมันไม่กลับมาง่ายๆครับ อ่ะก่อนจะไปดูเรื่องความรักกันนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานหมุนอีกสักครั้งนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณกำลังจะขายบ้านขายคอนโดขายที่ดินขายด้วยตัวเองก็แล้วนะครับเปลี่ยนหน้ามาหลายคนก็แล้วขายไม่ได้สักทีนะครับลองใช้บริการผมนะครับจะไม่อยากนะครับคติผมเนี่ยนะครับถ้าผมไม่สามารถช่วยคุณขายได้เนี่ยผมไม่เอาตังค์เลยนะครับแต่ถ้าขายได้เนี่ยขอตังค์นะครับอ่ะโอเคไปดูเรื่องความรักกันนะครับก็ความรักอย่างที่บอกเนาะ ความรักคนมีคู่โดยพื้นฐานเนี่ยนะครับดีนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับรักใคร่ปองดองเพียงแต่ว่าเดือนนี้นะครับอย่าได้เอาอารมณ์ร้ายๆนะครับรุนแรงเนี่ยนะครับเข้าบ้านไปเด็ดขาดเลยนะครับเพราะจะทำให้ครอบครัวดีๆแตกเลยนะครับเป็นไปได้นะครับดูจากหน้าไพ่เหมือนกับคุณอาจจะมีปัญหาจากที่ทำงานคาใจใครที่ทำงานเนี่ยนะครับแล้วคุณก็เอามาเข้ามา พูดคุยในบ้านนี่นะครับแล้วพอคู่สมรสหรือแฟนคุณพูดอะไรเนี่ยก็ไม่เข้าหูนะครับคุณก็อาจจะ บ้องสักทีนะครับอะไรพวกนี้นะครับมันจะทำให้ครอบครัวดีๆเนี่ยแตกไปเลยนะครับหรือแม้กระทั่งความรักคนโสดก็เช่นเดียวกันนะครับดูแล้วอารมณ์ร้ายๆเนี่ยมันจะทำลายความรักคนโสดเลยนะครับเพราะว่าดูเหมือนต้นเดือนเนี่ยนะครับคุณอาจจะเจอใครนะครับสักคนนะครับต้องตาต้องใจถ้าเป็นคุณผู้ชายก็อาจจะจากทนุถนอมคนที่เข้ามาใหม่นะครับหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็อาจจะเจอใครที่แบบ คุณดูแล้วนั่นนะครับเพียงแต่ว่านะครับด้วยอารมณ์ร้ายๆของคุณเนี่ยนะครับสุดท้ายเขาก็ไม่ทนอยู่นะครับเพราะว่าเขาคบคุณไปไม่เท่าไหร่เนี่ยเขาเห็นสันดานคุณนะใช้คำนี้เลยนะสันดานคุณนะครับเขาก็หนีหมดเลยนะครับดังนั้นนะครับผมแนะนำนะครับแนะนำอีกครั้งเลยนะครับเดือนนี้ให้ระวังเรื่องอารมณ์ให้ดีเลยนะครับแล้วผมอย่างนี้นะครับคุณราศีกันย์ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมเปิดไพ่สรุปของคุณในเดือนนี้นะครับมันเป็นไพ่10ไม้เท้านะครับ10ไม้เท้าหมายความว่ายังไงในสำรับนี้หมายความว่าความสำเร็จเนี่ยคุณมองเห็นความสำเร็จแล้วนะครับแต่ความสำเร็จยังอีกไกลนะครับคุณอาจจะต้องใช้เวลาเดินเพื่อจะเจอความสำเร็จครับ
สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาแนะนำทาวน์เฮาส์3ชั้นบนถนนนวลจันทร์รามอินทรากรุงเทพมหานครนะครับทาวน์เฮาส์ที่เห็นในรูปนี้นะครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวนะครับติดถนนนวลจันทร์เลยนะครับสภาพก็เป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับ3ชั้น4ห้องนอน4ห้องน้ำเนื้อที่โดยรวมก็24ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยก็180ตารางเมตรนะครับหน้าบ้านเนี่ยกว้าง6เมตรเลยนะครับจอดรถได้2คันนะครับสภาพบ้านโดยทั่วไปก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านอายุการใช้งานมาพอสมควรแล้วก็ตามเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวเนี่ยนะครับรปภเนี่ยนะครับ24ชั่วโมงเลยนะครับมีสวนสาธารณะกลางหมู่บ้านด้วยนะครับแถมมีนะครับรอบหมู่บ้านเลยนะครับมี CCTV รอบหมู่บ้านเลยนะครับตัวหมู่บ้านเองเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับติดถนนใหญ่นวลจันทร์รามอินทราเลยนะครับจะเดินทางไปไหนก็สะดวกนะครับตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็เป็นตลาดโพสุวรรณนะครับแล้วตรงข้ามเยื้องๆไปสักนิดนึงนะครับก็เป็นเซเว่นนะครับแล้วเป็นเซเว่นสาขาใหญ่ด้วยนะครับสนใจนะครับดูรูปแล้วสนใจทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับและย้ำนิดนึงนะครับทาวน์เฮาส์หลังนี้เจ้าของขายเองครับ